มียาแบบนี้ก็ง่าย
สัตว์ป่าหลาย
มันได้
พวกหมูป่าเลย
บ่
มันที่นี่ก็อากาศมันเป็นชื้นกว่า
เขาหายคลิป ออกไปเลยเนี่ยเขาได้หมูป่า
บ่
อันนั้นก็ออกไปปากแดงออก <coughs> เพราะวางยาว
โอ้ อันใดพอภูหลวงอันภูหลวงนี่บังเนี่ยเนาะภูหลวง
ผู้ร้องมันเอียว อีว่าโซนๆอยู่
ไม่ดับผมมาเพิ่นจะ
เฮีย
อืม
มีวิทยุ กับชาวบ้าน เอ๊ะเหรอพรุ่งนี้ยังจะมา
อ๋อ
มาเพิ่มเสา
อืม
อาจจะสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเท่าไหร่ที่นี่ มันหุบเขาใช่ไหม
ครับ
ต้องต้องสัญญาณโทรศัพท์ต้องใกล้ๆถึงจะได้
นู้นแล้วขึ้นขึ้นไปข้างบนนู่นแล้ว
แล้วแต่มันไม่ มันไม่คมคาว
ครับ
นี่เขาใช้เสาเอานะเห็นบ่ ที่เสา โทรศัพท์เสาน้อยๆนะ
ครับอ๋อ
มันจะมีไฟฟ้าใช้ไกลกันไหน
แต่ก่อนไฟฟ้าบ่มีเลย
ไฟฟ้าใช้ไฟเพื่อน
ก่อนนี่ให้ชาวบ้านตัดออก จะมีวิวเห็นไหม
อ๋อ
นี่
เป็นปลาเป็นพวกกุ้งโอ้ย
เดี๋ยวทำดี
หมาพ่อปลาเขามีแต่สัตว์ป่าไอ้ต้อย
อืมตะกี้บ่
นี่เหนียว
ทุกมื้อก็มี
เออ เป็นพวกกุ้งเป็นอะไร กุ้งห้อยกุ้งตัวดำๆนะ
อืม ตัวใหญ่
ตัวยังไง
เพราะว่าน้ำมันมามาหบนี่มันเนาะ
อืม ไก่ปลา
โอ้
ก็ไปน้องเที่ยว มีฮอตออกไก่ปลามีพวกทุกอย่างเลย สัตว์ป่า
มีไก่เยอะด้วยชาวบ้านเลี้ยงไก่อย่างดี
อืม
มันก็ดีใกล้ๆหมู่บ้านเพิ่น ไม่ทำไรเพิ่นทำไรอยู่นู่น
ครับ
อันนี้ที่นี่ป่ามามีป่า
ใช่ สัตว์อยู่ตรงนี้แค่บ่ทำลายเขาไปหาห่างไกล
อืม อืม
น้ำมาจากคู่เพิ่นเลย มาจากคู่
หึ
น้ำ
มันไหลมาจากคนน้ำใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่น้ำน้ำประปา
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาจากคู่
ห้วยนี่ไปปักแดง
น้ำสองสาย
อืม
ไหลมา
ไม่มันมามานี่แบบนี้ใช่ไหม
มันไหลมานี่
มันอ้อม
มันไหลมาทางเราด้วย
ไม่แบบมันอ้อมนี่ใช่ไหมที่นั่นทะลุได้หรือเปล่าไม่ ไม่ทะลุ
ไหลมาสายนะก็ไหลมานี่สายนั่นก็ไหลมานี่มันมาเนี่ย
โอ้ไอ้นี่ไล่ฝั่งไหน ไม่ไล่แบบนี้ มันไปแบบนี้
อ๋อไปนู่น
ที่เรามันเก็บโอมา
อืม
แล้วมันแปลกดีคนไหมทำอะไรอยู่ข้างหลังนี้ อาจจะมันท่วม
ปลูกต้นไม้
จริงๆคนทำนาก็ได้
ต้นลำไยและต้นแดงต้นลำไย
โอ้โอ้อืม ไปดูมันอาจจะมีหรือเปล่าไม่ไม่
เดี๋ยวพ่อส่งให้ลูกนำเด้อทั้งรูปทั้งวิดีโอ
เออ
แล้วลูกอัดวิดีโอไว้กัน
เอาอาร์ทีโอไว้
แม่นเห็นพ่อนำ อัดไว้ไว้แต่เบิ่งนะ ไว้ให้ครูบาอาจารย์เบิ่งแต่บัดถ้าครูบาอาจารย์ทางอื่นเพิ่นอยากมาพักก็ได้บอกเพิ่นนะ
เออเออ
ผมเป็นจั่งซั้นผมมักเอารูปให้ครูบาอาจารย์เบิ่งแล้วก็เขาเจ้าสิ บางองค์เพิ่นมักเดะ องค์เพิ่นมักอยากหาหม้องพักหม้องอยู่ โอ้สาย
เดินเดินมานี้เดิน
บ่ ว่าบ่ติน
เดินมาปักแดงมานี้ หลงห้วยสักงาหัวเขาวะ หัวให้ผ่านผู้หลวง
โอ้โอ้เขาย้านช้าง
ยาช้าง
ถ้าครูบาอาจารย์เพิ่นอยากมาพักสิได้ นิมนต์เพิ่นมาเบิ่งไปพ่อ โอ้ เพิ่นไปทางไหนเมื่อกี้ เพิ่นไปทางนี้บ่พ่อ พ่อเพิ่นไปทางนี้ โอ้หม้องฉันน้ำปานะเพิ่น